นี่ครับติดตั้งคอร์สใหม่ครับ นี่กำลัง สาวลอก นะครับชุดที่2นะ มีชุดหลักชุด2แล้วก็ชุดสำรองนะครับโอ้ยเยอะมาก คอร์สใหม่เสร็จแล้วครับนี้เราจะใส่คอร์สตัวนี้ฮะตัวขาวๆเนี่ยนะครับ เพื่อใช้อีกชุดหนึ่งนะครับเพราะว่าตู้ลำโพงไม่เหมือนกัน
ตัวขาวสวย
<laughs> อาจารย์ว่าตัวขาวสวยนะครับ นี่กำลัง สาวขึ้นนะฮะอันนี้ชุดที่2นะครับอันนั้นชุดหนึ่ง ทำเสร็จแล้ว นะครับ ก็เป็นตู้เทอร์โบ 18 นิ้วสูง 80 อันนี้สูง 70 นะครับ นี่กำลังสาวลอกขึ้นนะช่างยักษ์กำลังสาว นะครับ นี่เลยเดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะ ฟังเสียง อีกกล้องตัวหนึ่งครับกล้องตัวนี้ผมไม่ได้เอากันสั่นมานะครับเดี๋ยว ทุกคนเวียนหัว